สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดท้ายบทกันเหมือนเดิมที่ครูจะแบ่งเป็นข้อเป็นคลิปสั้นๆนะคะ จะได้อธิบายละเอียดในแต่ละข้อนะ แล้วก็สิ่งที่อยากให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยลองพยายามทำด้วยตัวเองก่อนที่จะมาดูคลิปเฉลยนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่ทันแล้วจริงๆก็ดูไปแบบเวอร์ชันเร่งด่วนแบบดูไปคิดตามไปละกันนะคะ เริ่มกันเลยที่ข้อ1นะคะข้อ 1 สารละลายกรดไฮโดรคลอริกค่ะ เข้มข้น 1.0 โมลต่อลิตร ปริมาตร 50 มิลลิลิตร นำมาเติมน้ำจนมีปริมาตร 250 มิลลิลิตร สารละลายที่ได้จะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องการเจือจางสารละลายเนาะ โจทย์เขาบอกว่ามีไฮโดรคลอริกอยู่ 1 โมลต่อลิตร ก็คือ 1 โมลาร์ มีอยู่ 50 มิลลิลิตร เอามาเติมน้ำ keyword คือจนมีปริมาตร สำหรับเรื่องการเจือจางสารละลายนะคะ จะมีจุดที่โจทย์จะหลอก2อย่างในเรื่องของการเติมน้ำคือเติมน้ำเพิ่มอีกปริมาตรนี้ ถ้าเขาบอกเติมน้ำเพิ่มอีกเท่านี้เราต้องไปบวกกับปริมาตรเดิม กับอีกอันนึงคือเขาจะบอกว่าเติมน้ำจนมีปริมาตร ถ้าใช้คำว่าเติมน้ำจนมีปริมาตรแสดงว่าปริมาตรสุดท้ายเนี่ยคือปริมาตรนี้แหละ เราไม่ได้ต้องเอาไปบวกอะไรนะคะ สารละลายที่ได้จะมีความเข้มข้นเป็นกี่โมลต่อลิตร จริงๆเรื่องนี้นะคะ สามารถใช้ได้2วิธี คือใช้ได้ทั้ง unit factor แล้วก็ใช้ได้ทั้งสูตรนะซึ่งในสสวทเรื่องนี้เขาใช้สูตรได้ ครูก็จะใช้สูตร ส่วนบางเรื่องที่แนะนำเป็นการใช้ unit factor มากกว่า ครูก็จะทำวิธีนั้นให้ดูนะคะ ครูก็จะทำทั้ง2แบบนะคะสำหรับข้อนี้เราก็จะใช้สูตร M1 V1 นะคะ M1 V1 เท่ากับ M2 V2 ทวนสูตรแบบเร็วๆ M คือความเข้มข้นนะคะ V คือปริมาตร ตัวนี้คือสารก่อนที่จะปรับปริมาตรหรือสารละลายเวอร์ชันเข้มข้นนั่นเอง ส่วนตัว2ตรงนี้คือความเข้มข้น M คือความเข้มข้น V คือปริมาตรของสารละลายที่เราเจือจางแล้วนะคะ ดังนั้นดูโจทย์แบบเร็วๆแล้วกำหนดตัวแปรกันนะคะ ไฮโดรคลอริกเข้มข้น 1 โมลต่อลิตรแสดงว่าอันนี้เป็นเวอร์ชันความเข้มข้นก่อนเจือจาง ดังนั้น 1 โมลาร์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น M1 มีปริมาตร 50 มิลลิลิตร ตรงนี้ก็จะเป็น V1 นำมาเติมน้ำจนมีปริมาตรเป็น 250 มิลลิลิตร แสดงว่าตรงนี้เป็น V2 ได้เลยค่ะ โจทย์หาความเข้มข้น แสดงว่าสิ่งที่อยากรู้นะคะ ก็คือ M2 นะคะ แทนค่าธรรมดาเลยค่ะ M1 ก็จะเป็น 1 นะคะ 1 โมลาร์นะ ครูไม่ได้เขียนหน่วยนะ บางโรงเรียนอาจจะบังคับซีเรียสเขียนหน่วยนักเรียนเขียนหน่วยไปเองนะลูกนะคะ แล้วก็ครูใช้อย่างนี้แล้วกัน ถ้าไม่เขียนหน่วยก็จะใช้เป็น 1.0 นะคะ คูณปริมาตร ปริมาตรเริ่มต้นให้มาเป็น 50 ทีนี้สิ่งที่นักเรียนต้องระวังอีกอย่างคือปริมาตรตรงนี้ใช้หน่วยอะไร ปริมาตรตรงนี้ก็ต้องใช้หน่วยนั้น เช่นเดียวกันนะคะ กับความเข้มข้นนะคะ ต่อไปโมลาร์ตรงนี้อยากรู้ความเข้มข้นนะคะ ปริมาตรสุดท้ายของสารละลายที่เราเติมไปนะคะ เป็น 250 ไม่ได้ต้องเอาไปบวกอีก 50 นะคะ ไม่ได้เป็น 300 นะ เติมน้ำจนมีปริมาตรเป็น 250 จริงๆ ถ้าโจทย์จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึง โจทย์เขาจะบอกว่าเติมน้ำเพิ่มอีก 200 ก็ได้ เพราะว่าเดิมมีอยู่ 50 นะคะ อันนี้แล้วก็ V ตรงนี้คือปริมาตรสุดท้าย สุดท้ายที่แปลว่าเติมไปแล้วรวมกับของเดิมมีเท่าไหร่ ก็จะเป็น V ตรงนั้นนะคะ 200 ตรงนี้เป็น 250 แก้สมการอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะได้เป็นเอา 250 ไปหารฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นเป็น 0.20 โมลา โมลต่อลิตร ดังนั้นสารละลายใหม่ที่ได้นะคะ ก็จะมีความเข้มข้นเป็น 0.020 โมลต่อลิตรนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชันง่ายๆนะ ข้อ 1 นะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 กรดซิตริก มีอยู่ในพืชตระกูลส้มนะคะ ใช้เป็นเครื่องดื่ม ใช้ผสมในเครื่องดื่มและลูกกวาดเพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวนะคะ ถ้าสารละลายของกรดซิตริกในน้ำส้มเข้มข้นเท่านี้ โมลต่อกิโลกรัม อันนี้คือโมแลล โมลต่อกิโลกรัม ความแตกต่างของโมลากับโมแลลคือถ้าเป็นโมลาคือเป็นโมลของเนื้อสาร ส่วนปริมาตรของสารละลาย แต่ถ้าเป็นโมแลลเป็นโมลต่อกิโลกรัม คือโมลของเนื้อสารต่อกิโลกรัมของตัวทำละลาย ตัวทำละลายเท่านั้น ไม่ได้เป็นแค่ของน้ำอะเนาะ ไม่ได้รวมทางน้ำทางเนื้อต่างกัน ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เวลาคิดอะค่ะ นักเรียนจะสับสนหน่อยนะคะ ลองดูไป ให้ความหนาแน่นมาด้วยค่ะ ความหนาแน่นตรงนี้เป็นความหนาแน่นของสารละลายนะ เป็น 1.049 กรัมต่อมิลลิลิตร ถามว่าสารละลายนี้มีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตร โอเค โมลตรงนี้อยากรู้ อันนี้โมลคือเป็นโมลของเนื้อสาร แต่ลิตรตรงนี้จะเป็นลิตรของสารละลาย อันนี้ระวังนะ กิโลกรัมตรงนี้เป็นของ กิโลกรัมตรงนี้เป็นของตัวทำละลาย ตัวทำละลายนะคะ เป็นของตัวทำละลายนะคะ ดังนั้นเอาข้อมูลที่ให้ก่อน ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ ถ้าโจทย์ไม่ให้นักเรียนก็สามารถเปิดตารางธาตุแล้วบวกเอาได้ หรือว่า คือจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นโจทย์เป็นข้อสอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่โรงเรียนเนาะ ถ้าสมมติว่าบางโรงเรียนคุณครูเขาให้จำน้ำหนักของธาตุอะค่ะ ของอะตอมของธาตุนักเรียนก็จำ แต่ถ้าเป็นข้อสอบใหญ่ ข้อสอบ alevel หรืออะไรแบบเนี้ย เขาจะให้น้ำหนักมาเนาะ ดังนั้นข้อมูลที่นักเรียนต้องรู้คือมวลต่อโมล มวลต่อโมล หรืออาจจะใช้คำว่ามวลโมเลกุลก็ได้นะคะ มวลต่อโมลของใครบ้าง มวลต่อโมลของ C6H8O7 หรือว่ากรดซิตริกเนี่ย มีมวลต่อโมลเป็น 192.14 กรัมต่อโมล อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาต้องให้มานะ ครูก็จะให้ไว้ก่อนนะคะ โอเค ดังนั้นหาทีละอย่าง หาทีละอย่างเราต้องหาอะไรก่อน เราต้องดูว่าตรงเนี้ยในเมื่อสุดท้ายอ่ะเขาอยากรู้ความเข้มข้นเป็นของสารละลายถูกต้องไหม ดังนั้นนักเรียนทำยังไงก็ได้ให้นักเรียนอ่ะแยกออกมาให้ได้ว่าในสารละลายทั้งหมดอะค่ะ มันมีอยู่เท่าไหร่ ซึ่งความเข้มข้นเดิมที่เขาให้มาเป็นโมลต่อกิโลกรัม สิ่งที่ครูจะทำคือครูจะแปลง 0.710 ตรงเนี้ย โมลต่อกิโลกรัมตรงเนี้ย หามาว่าไอตัวเนื้อของมันอะมีอยู่เท่าไหร่ นึกออกไหม คือ 0.710 โมลต่อกิโลกรัม แปลว่ามันมีเนื้ออยู่เท่านี้โมล 0.710 โมล ต่อน้ำ 1 กิโลกรัม ครูใช้คำว่าน้ำได้ไหม ได้ เพราะว่าเขาละลายในน้ำ นึกออกไหมคะ คือเนื้อมีอยู่ 0.710 โมล ต่อน้ำ 1 กิโลกรัม ครูสามารถเอา 0.710 โมล เอามาบวกกับน้ำได้เลยไหม เอาน้ำหนักมาบวกกันเลยได้ไหม เอามาบวกได้เมื่อครูรู้ว่าไอโมลตรงเนี้ยมันคือน้ำหนักเท่าไหร่ มันจะเป็นน้ำหนักของสารละลายทั้งหมด ทำไมครูจำเป็นต้องหาน้ำหนักของสารละลายทั้งหมด เพราะว่าครูจะเปลี่ยนหน่วยเป็นโมลาร์ โมลต่อลิตรหรือโมลาร์ตรงเนี้ยที่มันต้องใช้ส่วนเป็นสารละลาย ไม่ซีเรียสว่าสารละลายจะหน่วยเป็นกรัมเป็นลิตรเป็นกิโลกรัม เพราะเราจะเปลี่ยนได้ โอเคไหม แต่เราต้องหาให้ได้ว่าทั้งสารละลายทั้งหมดมันเป็นเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นอันดับแรกหาอะไรก่อนดี หามวลก่อนค่ะ ครูจะค่อยๆแบ่งให้อย่างนี้นะ ใครตามไม่ทันค่อยๆนะ เรื่องนี้มันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อย มวลของซิตริกนะคะ คือ C6H8O7 มีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ 0.710 โมล อันนี้ครูทำจากโจทย์ที่เขาให้มานะ ครูอยากรู้ว่ามันมีกี่กรัม 0.710 โมลมันคือกี่กรัมใช่ไหม เรามีตัวนี้นี่ เรารู้ว่า 1 โมลมันหนักเท่านี้ถูกต้องไหม แล้วถ้ามันมี 0.7 โมลอ่ะ มันจะหนักกี่กรัม ใช้ unit factor ค่ะ อยากตัดโมลเปลี่ยนเป็นกรัม เราก็ต้องเอาหน่วยโมลกับกรัมมาตัดนะคะ โดยโมลมันอยู่ข้างบน เราอยากตัดเราก็ต้องเอาโมลไว้ข้างล่าง ก็จะเป็น 1 โมลของ C6H8O7 มาจากไหน มาจากตรงนี้นะ ความหมายของตัวนี้แปลว่ามันมีอยู่192 กรัมต่อ 1 โมล ดังนั้นครูก็เอา 1 โมลตั้งก่อน เพราะครูจะตัดโมลทิ้ง แสดงว่า 1 โมลนี้มันมีอยู่เท่าไหร่ มันมีอยู่ 192.14 กรัมของ C6H8O7 นะคะ ทำแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อตัดหน่วยนี้ค่ะ ตัดโมล ตัดโมล เหลือหน่วยเป็นกรัม โอเค แสดงว่าถ้าครูเลขมาคูณกันก็จะได้เป็น 136 กรัมของ C6H8O7 หมายความว่าเนื้อของกรดซิตริกอะค่ะ มีอยู่ 136 กรัม น้ำมีอยู่เท่าไหร่ น้ำมีอยู่ 1 กิโลกรัม ก็คือ 1,000 กรัม แสดงว่าสารละลายทั้งหมดถ้าหาเป็นมวลนะ มวลของสารละลาย มวลของสารละลายทั้งหมดก็จะเป็น 1,000 กรัม อันนี้คือของตัวทำละลายนะ บวกกับเนื้อ เนื้อคือ 136 แสดงว่าสารละลายทั้งหมดมีน้ำหนักอยู่ 1,136 กรัม อันนี้เป็นสารละลาย โอเคไหม หาอันนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราได้สารละลายแล้วนี่ไง เราจะเอาไปใส่หน่วยของสารละลายนี่ไง ดังนั้นพอเวลาเราจะเปลี่ยนเป็นหน่วยโมลต่อลิตรใช่ไหม เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ เราก็หามาว่าหาความเข้มข้นเนาะ ตอนนี้เรารู้ว่ามันก็คือ หน่วยโมลตรงนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะว่าเรายังคงใช้หน่วยโมลเหมือนเดิมอยู่ นักเรียนก็ใช้อันนี้ได้เลยเป็น 0.710 โมล ของ C6H8O7 นะคะ ทีนี้ ส่วนตรงเนี้ยเราจะไม่ใช้ 1,000 กรัมของน้ำแล้ว เพราะอะไร เพราะเราต้องการหน่วยของสารละลาย เราหาเนี้ยเพื่อให้มันได้สารละลายมา เราก็จะใช้ตรงนี้นะคะ 0.710 โมลของกรดซิตริกหารด้วย สารละลายคือเท่าไหร่ 1136 กรัมของสารละลาย โอเค เราอยากได้หน่วยอะไร เราอยากได้หน่วยโมลต่อลิตร โมลมีอยู่แล้ว แต่ตรงเนี้ยอยากเปลี่ยนให้เป็นลิตรใช่ไหม เราได้เป็นกรัม เราได้เป็นกรัมเราใช้อะไรช่วยได้ เราใช้ความหนาแน่นช่วยได้ ความหนาแน่นมันคือเท่านี้กรัมต่อมิลลิลิตรของสารละลายถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เอากรัมอยู่ข้างบนก็จะเป็น 1.049 กรัม ของสารละลาย หาร 1 มิลลิลิตร ของสารละลาย โอเคครูตัดให้ทีละ part นะ ใครไม่คล่อง unit factor จะได้คล่องขึ้นนะคะ ตัดกรัมสารละลาย กรัมสารละลาย โอเค โมลตรงนี้เป็นหน่วยที่เราต้องการอยู่แล้ว ไม่ยุ่งอะไรกับมัน มิลลิลิตรตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็นลิตร ง่ายมาก 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตร ถูกต้องไหมนะคะ ก็จะเป็น คูณด้วย 1,000 มิลลิลิตรของสารละลาย ก็จะเป็น 1 ลิตรของสารละลาย เราก็ตัดมิลลิลิตร ตัดมิลลิลิตร ดังนั้นตรงนี้ก็จะได้หน่วยที่เราต้องการแหละ เป็นลิตรของสารละลายนะคะ ก็จะได้เป็น เอาตรงนี้มาคูณกันนะ 0.7 คูณ 1 ตรงนี้นะคะ คูณ 1,000 หารด้วย 1,136 นะคะ ได้มาเป็น 0.656 โมลของเนี่ย โมลของกรดซิตริก นะคะ ต่อลิตรของสารละลาย อันนี้ก็จะเป็นความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตร โอเคไหม มันไม่ได้ง่ายขนาดที่แบบนักเรียนเอาโมลเปลี่ยนจากกิโลกรัมเป็นลิตรได้โดยแค่ใช้เปลี่ยนหน่วยเฉยๆไม่ได้ เพราะว่าความหมายของโมลต่อกิโลกรัมตรงนี้นักเรียนต้องแม่นว่ามันคือกิโลกรัมของตัวทำละลาย แต่ลิตรตรงเนี้ยมันเป็นของสารละลาย ดังนั้นมันจะต้องมีการหาให้ได้ก่อนว่าสารละลายเวอร์ชันเนี้ยทั้งหมดอ่ะมันเป็นเท่าไหร่ มันไม่ใช่ 1,000 นะ มันต้องรวมเนื้อไปด้วย เนื้อกับน้ำรวมกันเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เอาตรงนั้นนะคะมาใส่ ไม่ต้องสนใจหน่วยเพราะเราเปลี่ยนได้ ถ้านักเรียนใช้ unit factor ได้ให้หน่วยอะไรมา เราก็เปลี่ยนได้ทั้งหมด เพียงแต่เราต้องแม่นว่ามันคือสารละลาย มันไม่ใช่ตัวทำละลาย โอเคไหมคะ นะ ขออีกข้อหนึ่งสำหรับคลิปนี้ ข้อ 3 สารละลายโซเดียมคลอไรด์กับโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ มีความเข้มข้นและปริมาตรเท่ากันนะคะ คือมีความเข้มข้น 0.01 โมลต่อลิตร 300 มิลลิลิตร ถามว่ามวลของตัวละลาย มวลของตัวละลาย คือเนื้อเท่ากันไหม แล้วก็มีเท่าไหร่ นะคะ มวลต่อโมล ข้อมูลที่ต้องให้มาครูกำหนดให้ก่อนเลย มวลต่อโมลของโซเดียมคลอไรด์นะคะ เอาน้ำหนักในตารางธาตุมาบวกกันนะ คือ 101.44 อันนี้มันเป็น ความสสวทอ่ะความเลขแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยเวลานักเรียนทำข้อสอบจริงใดๆนักเรียนอาจจะได้ไม่ต้องเป๊ะขนาดนี้อาจจะมีเทคนิคคิดเลขตัดเลขอะไรแบบเนี้ยซึ่งใครสนใจก็ครูมีเปิดคอร์สนะสำหรับ คอร์สตะลุยโจทย์หรือว่า alevel พวกนี้นะคะโอเค ต่อไปโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ 101.11 นะคะอันนี้คือมวลต่อมวลของ2ตัวคิดทีละตัวตัวแรกก่อน หาอะไรเขาให้หาอะไรหามวลเนาะ มวลของโซเดียมคลอไรด์เรารู้อะไรบ้างของโซเดียมคลอไรด์เรารู้ความเข้มข้นว่ามันคือ 0.010 โมล ถูกไหม 0.010 โมล ของโซเดียมคลอไรด์ ต่อลิตรลิตรตรงนี้แปลว่า เป็นสารละลายถูกไหมถามว่าจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นสารละลายไหนเป็นตัวทำละลายก็คือทุกตัวมันเป็นสารละลายหมดแหละยกเว้นโมลแล้วยกเว้นกิโลกรัมยกเว้นมวลต่อกิโลกรัมเอ้ยยกเว้นโมลต่อกิโลกรัมอันนั้นอะกิโลกรัม เป็นของตัวทำละลาย นะคะตรงนี้เป็นลิตรลิตรก็คือลิตรครูไม่ใส่1ลิตรแล้วนะครูใส่เป็น 1,000 มิลลิลิตรเลยเพราะว่าปริมาตรตรงนี้มันเป็น300มิลลิลิตรจะได้ตัดกันได้เลย 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรแหละ นะคะ มีอยู่เท่าไหร่มีอยู่300มิลลิลิตร ของสารละลายอะทำแบบนี้เราตัดอะไรได้บ้างตัดมิลลิลิตรตัดมิลลิลิตร อันนี้ได้เป็นโมลเขาอยากรู้หน่วยเป็นกรัม เขาอยากรู้หน่วยเป็นกรัมก็เปลี่ยนโมลเป็นกรัมนะคะโมลอยู่ข้างล่างก็เป็น1โมลของโซเดียมคลอไรด์ใช้โมลต่อโมลมาช่วยค่ะ1โมลของโซเดียมคลอไรด์มีมวลอยู่เท่าไหร่ 58.44 กรัมของโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ก็ตัด เหลือหน่วยที่เราต้องการคือเป็นกรัมก็คือเป็นมวลนั่นแหละนะคะก็จะได้มาเป็นเท่ากับ 0.18 กรัมของโซเดียมคลอไรด์ ต่อไปโพแทสเซียมไนเตรตทำเหมือนกันใครลองคิดเองก่อนได้นะคะมวลของโพแทสเซียมไนเตรต ความเข้มข้นเท่ากันเลย คือข้อนี้เขาต้องการจะชี้ให้นักเรียนเห็นว่าความเข้มข้นเท่ากันแต่เนื้อสารไม่จำเป็นต้องเท่ากัน ถ้าเป็นสารคนละตัวกันใช้คำว่าไม่ใช่ไม่จำเป็นไม่ได้เนื้อสารจะไม่เท่ากันเมื่อเป็นสารคนละตัวกันนะคะ 0.01 0.010 โมลของโพแทสเซียมไนเตรต หาร 1,000 มิลลิลิตร ของสารละลายเช่นเดิม สารละลายมีเท่าไหร่ให้มาเท่ากันเลยค่ะ300มิลลิลิตรของสารละลาย ตัดมิลลิลิตรตัดมิลลิลิตรเหลือเป็นโมลอยู่ทำยังไงต่อ ตัดต่อ 1 โมลของโพแทสเซียมไนเตรต นะคะมีกี่กรัมน้ำหนักมวลต่อโมลเป็นเท่าไหร่ 101.11 กรัมของ โพแทสเซียมไนเตรต ตัด ตัด เหลือเป็นอันนี้กรัม โอเค ก็จะได้ มาเป็นเท่ากับ 0.30 กรัมของโพแทสเซียมไนเตรต นะคะ สังเกตว่ามวลของสารละลาย มวลของตัวละลายไม่เท่ากัน นะคะ แม้ว่าความเข้มข้นและปริมาตรจะเท่ากันก็ตาม ถ้าเป็นสารคนละตัวกัน นะคะสำหรับ part 3 ข้อแรกประมาณนี้ก่อนนะคะ ข้อต่อไปติดตามในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินนะ อยากให้เด็กๆลองทำมาก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาเรามาลองดูเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราพลาดตรงไหน ถ้าฟังเฉยๆ ให้ทำอีกรอบก็โอกาสทำได้เองก็จะยากขึ้นนะคะ โอเค ถูกใจชอบถูกใจยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ อยากได้คลิปไหนยังไงลอง request กันเข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวครูก็จะพยายามอัดให้ครบทุกบทตามที่เรา request กันมานะคะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามเพื่อนมาดูกันด้วยนะคะ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ